ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่มอนและคุณผู้ชมครับ
เป็นไงคริปโตโค
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่โอ้โหตลาดคริปโตเคอเรนซีนี่ตูมตามเลยนะครับขออนุญาตสรุปภาวะนะครับผมวันนี้ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็เริ่มต้นครับบิตคอยน์ครับราคาปัจจุบันก็อยู่ที่
เรนทรี ยาย ค่ะ
51,000 ดอลลาร์สหรัฐครับเช้านี้ก็ขึ้นมายืนเหนือ 51,000 ได้แล้วนะครับก็ราคาเนี่ยก็เด้งขึ้นมาประมาณเกือบ 3% นะครับต้องดูว่าตอนบ่ายนี้จะมีการร่วงลงมาไหมนะต่อมาด้วยEthereum ครับ Ethereum เนี่ยตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 3,900 ดอลลาร์สหรัฐครับก็ยังค่อนข้างอยู่ตัวนะครับสำหรับตัว Ethereum ตามมาด้วย Cardano ครับ Cardano ตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งนะฮะโดยราคาปัจจุบันของ Cardano เนี่ยก็อยู่ที่ 2.89 ดอลลาร์สหรัฐครับตามมาด้วย Binance Coin ครับ Binance Coin ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 498 ดอลลาร์สหรัฐ XRP ตอนนี้อยู่ที่ 1.32 ดอลลาร์สหรัฐครับส่วนตลาดไทยบ้านเราครับเช้านี้ most active เป็น Dogecoin ครับตอนนี้ก็น้องหมาก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับจากที่อยู่นิ่งมาตั้งนานน้องหมาตอนนี้ก็อยู่ที่ 10.2 บาทนะครับอย่างที่อยู่ 9 บาทมากว่าๆนี้มาสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะตามมาด้วย IOST ครับ IOST เดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันนะครับ IOST เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ตูมตามตูมตามครับขึ้นมาประมาณ 30% เลยนะสำหรับตัว IOST นะครับ Bitcoin ตอนนี้ก็ราคาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ 1,681,000 บาทครับก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ ADA ครับก็อยู่ที่ 94.2 บาท USDT อยู่ที่ 32.51 บาท CRV อยู่ที่ 82.25 บาท ETH อยู่ที่ 127,700 บาทครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้ครับก็อันนี้เราจะพูดถึงเหรียญ
ค่ะ
IOST ครับ เหรียญ IOST เนี่ยเขามีฉายาว่าเหรียญยายนะครับเพราะว่าเหรียญพฤติกรรมของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะขึ้นช้านะครับขึ้นทีหลักสตางค์นะครับผมแล้วก็เวลา จุดที่เขาขึ้นจริงๆของเขาเนี่ยเขาจะพุ่งขึ้นทีเดียวแบบเป็นแบบ 30% เหมือนวันหยุดที่ผ่านมานี้นะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยแทบทั้งเดือนเขาก็จะอยู่นิ่งๆของเขานะครับ คือ IOST เนี่ยก็เป็นระบบบล็อกเชนนะฮะระดับองค์กรที่ให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ต IOST นะครับซึ่งเราจะเรียกว่า Internet of Service นะครับผมซึ่งมุ่งเน้น Blockchain as a Service แล้วก็เพื่อให้การใช้บล็อกเชนเนี่ยมีการใช้งานอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับมีการใช้ Protocol Node to Charge ในการกระจาย Sharding อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้ Protocol แบบฉันทามติอย่าง Proof of believability นะครับซึ่งจะค่อนข้างต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆซึ่งปัญหาในโครงสร้างในตลาดคริปโตเคอเรนซีและบล็อกเชนในปัจจุบันเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยมันมีโครงสร้างสถาปัตยกรรมของบล็อกเชนเนี่ยมันเผชิญปัญหาพวกค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับผมการทำธุรกรรมที่ค่อนข้างนาน throughput ที่ค่อนข้างต่ำถึงแม้ว่าทุกวันนี้นะครับมันจะมี หลายๆบล็อกเชนที่มีการประยุกต์วิธีการแก้ปัญหาระดับต่างๆออกมานี่นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถูกทดสอบแล้วก็ยังไม่ได้ ถูกทดสอบบน scalability ของระดับองค์กรต่างๆเช่นพวก Google Amazon ที่เขาจำเป็นต้องใช้นะฮะซึ่ง IOST เนี่ยก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะมีการแก้ไข ปรับขนาดของบล็อกเชนต่างๆนั่นเองนะครับที่ให้มีขนาดที่มันให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมคือเป้าหมายของ IOST เนี่ยคือสนับสนุนการชำระเงินออนไลน์บนทุกๆแพลตฟอร์มที่ให้บริการแบบกระจายศูนย์และสามารถปรับแต่งได้ครับให้มีความรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้นโดยพยายามเติมช่องว่างด้านความสามารถในการปรับขยายให้กับคริปโตจำนวนมากที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งจะช่วยให้ผู้ แลกเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ใช้บริการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นรวดเร็ว มากขึ้นนะครับในด้านของการโอนเงินไปต่างประเทศนะครับผมอย่าง ที่ผมทดสอบด้วยตัวเองนะครับผมอย่างโอนเงินไปต่างประเทศใช้เหรียญ IOST เนี่ยก็เวลาเฉลี่ยก็ประมาณ5นาทีนะครับ ค่าธรรมเนียมก็1 IOST นะก็ค่อนข้างถูกมากเลยนะครับผมซึ่งIOST เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรองรับการทำธุรกรรมได้ 100,000 ครั้งต่อวินาทีเลยทีเดียวด้วยเทคโนโลยี Efficient Distributed Sharding ครับ
ค่ะ
ซึ่ง โดยปัจจุบันนะ IOST เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับผมในหมู่คนรุ่นใหม่นะครับก็มีหลายๆคนนี่ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่าโปรเจกต์ของ IOST เนี่ยผู้สร้างเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ย3สาเหตุหลักๆที่เป็นปัจจัยพื้นฐานนะว่าทำไมอยู่
อืม
IOST เนี่ยถึงเด้งจาก1บาทนะครับผมขึ้นมา2บาทได้นะครับภายในเวลา2วันนะครับ ก็1ครับก็คือ Bitcoin เนี่ยเขาอยู่ในช่วงของกรอบไซด์เวย์เนี่ยมันนานแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะเขาจะวิ่งอยู่ในช่วง 46,000 ถึง 50,000 ดอลลาร์นะครับก็ทำให้ Market Cap ของตัว Bitcoin เนี่ยมี Market Cap ที่น้อยลงจาก 44.5% ลดลงเหลือ 41.5% นะครับซึ่งทำให้ altcoin ตัวอื่นรวมถึง IOST เนี่ยมี อัตราการหายใจนะครับที่ค่อนข้างมากขึ้นคือสามารถขยับได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ2ก็คือ IOST เนี่ยเขาจะมีการ list เหรียญนะครับเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยวันที่15 กันยายนนี้นะครับก็ค่อนข้างเป็นที่ฮือฮาในประเทศญี่ปุ่นนะครับว่าถ้า IOST เนี่ยเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นจะเป็นยังไงนะครับ3เลยก็ไปอาจจะเป็นโปรเจกต์ของผู้พัฒนาเหรียญเองหลักๆนะครับว่าเขามีเนี่ย โรดแมปของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับผมก็ โปรเจกต์ที่จะทำวันที่30 กันยายนนี้นะครับก็จะมีการอัปเกรด Mainnet นะฮะแล้วก็มีการรวม เข้า Smart Contract กับตัวแพลตฟอร์มของ Chainlink เองนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็การป้องกันการโจมตีจาก Flash Loan นะครับ แล้วก็ทำ cross chain กันระหว่างตัว IOST แล้วก็ Binance Smart Chain แล้วก็ทำ Brand Expansion ไปให้แบบตลาดทาง Western นะครับ แล้วก็เข้าสู่ตลาด NFT ด้วยนะครับสำหรับ IOST นะ แล้วก็จะเข้าร่วมเป็นแพลตฟอร์มเป็น partner กันกับตัว Wallet ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มคนที่ใช้ Wallet เนี่ยให้ มีการใช้ IOST ได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับผม
อื ม
แล้วก็จะเป็น partner กันกับกลุ่มการลงทุนแบบเก่ายุคเก่าๆอย่างพวก traditional นะครับผม
อืม
เพื่อให้มีการเชื่อมต่อกันเข้ากับโลก NFT นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไม IOST เนี่ยถึงได้เป็นที่นิยมณตอนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณเวเทริกบูเตรินครับหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Ethereum ครับเขาก็ได้มีการปล่อยนะครับผมว่าให้ผู้คนเนี่ย268 คนใน Twitter ของเขาเนี่ยสามารถมาถามคำถามบน Twitter ได้เลยเดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะมีการตอบทวิตให้นะครับ ซึ่งก็มีหลายๆคนนะครับ ก็ได้มีการถามเกี่ยวกับตัว Dogecoin รวมไปถึงคุณอีลอน มัสก์เองก็ตามนะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการร่วมมือกันระหว่าง Dogecoin กับ Ethereum หรือเปล่า ซึ่งคุณเวเทริกบูเตรินเนี่ยเขาก็ตอบมาเลยนะครับ ว่ามันค่อนข้างน่าสนใจมากนะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็อยากจะพัฒนาตัว Dogecoin เหมือนกัน คือปัจจุบันในเวเทริกบูเตรินเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้พัฒนา Dogecoin นะครับ แล้วเขาก็มองว่าจริงๆ แล้วใน Dogecoin นี่น่าจะเปลี่ยนอัลกอริทึมนะครับมาใช้เป็น proof of stake นะครับผม ซึ่งเขามองว่ามันจะค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับตัว Dogecoin เพราะว่าคนเนี่ยมีการถือเหรียญ Dogecoin ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย Dogecoin เนี่ยก็จะสามารถใส่ในบน Decentralized Autonomous Organization หรือ DAO นะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนประเภทหนึ่งที่ใช้ผลตอบแทนแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ซึ่งเขามองไปไกลนะครับว่า Dogecoin ในอนาคตเนี่ยมันจะต้องดีกว่าการเป็นเหรียญมีมนั่นเองครับ อ่ะสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับก็เป็นหนุ่มน้อยนะครับ ชาวอังกฤษครับ อายุ 12 เองครับพี่ม่อนเขาก็ได้กอบโกยเงินกับ NFT เนี่ยไป 400,000 ดอลลาร์สหรัฐครับ หรือ 290,000 ปอนด์หรือราวๆ12 ล้านบาทครับ ในเวลาสั้นนิดเดียวเองครับผม หนุ่มน้อยรายนี้นะครับ ชื่อว่าเบนจามินอาเมดครับผมก็ได้มีการออกแบบผลงาน NFT ของตัวเขาเองในช่วงปิดเทอมนะครับ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ โดยหนุ่มน้อยผู้นี้ก็ได้มีการออกแบบผลงานที่ชื่อว่า Weird Whales ครับ ก็มีการเหมือนทำภาพเป็นรูปปลาวาฬนะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ย 3,350 ภาพ แล้วก็มีการปล่อยขายในบนแพลตฟอร์ม NFT นะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยคือหนูน้อยคนนี้ครับด้วยความที่อายุของเขาเนี่ยเพียง 12 ปีนะครับ ซึ่งทำให้หนูน้อยเนี่ยไม่มีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเองนะครับ ถึงทำให้หนูน้อยผู้เนี่ยต้องเปิดบัญชีคริปโตนะครับเปิด wallet ของตัวเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บเงินไว้บนบล็อกเชนเองนะครับเพราะว่าไม่สามารถเก็บเงินไว้บนธนาคารได้ก็เลยมีการออกแบบเหรียญ NFT นะครับซึ่งสามารถกอบโกยเงินไปค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งหนูน้อยคนนี้ก็พ่อของเขานะก็ได้มีการสอนให้น้องเนี่ยมีการเขียนโค้ดเนี่ยตั้งแต่อายุ6 ขวบแล้วนะครับ อัจฉริยะสุดๆนะครับซึ่งหนูน้อยเขากล่าวนะว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะเก็บเหรียญ Ethereum ที่ได้จากการขาย NFT เนี่ยทั้งหมดไว้แล้วก็จะไม่แปลงเป็นเงิน fiat เลยหรือเงินสดนะครับเพราะบางทีในอนาคตเนี่ยผู้คนเนี่ยอาจจะมาใช้เหรียญคริปโตกันมากขึ้นแล้วก็มี wallet กันมากขึ้นนะครับทำให้น้องเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บเหรียญ Ethereum ที่ได้กำไรจากทั้งหมดมานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยเอส <laughs> ค่ะจริงๆแล้วกันเลยค่ะเดี๋ยวมีเวลาคุยกันเยอะกว่านี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ม่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นข้อมูลของคุณเอสธนภูมินั่นเองทุกเช้าๆนะคะเรื่องคริปโตก็มาแรงมากเลยในช่วงนี้นะคะนักลงทุนค่ะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.